พี่ใหญ่ของเราครับ โอ้ คันใหญ่มากเลยครับผม โกบิโก้ SK 200 ครับ ขนาด 20 ตันครับ ถือว่าคันใหญ่มากเลยทีเดียว อากาศร้อนจัดครับวันนี้ 41 42 องศาน่าจะได้ครับ 41 42 น่าจะได้วันนี้ อากาศร้อนมากเลยทีเดียว